สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกคนพี่น้อง
ของแม่เฒ่าหอม แต่แม่เฒ่าหอมเนาะ
ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบมื้อนี้ มาแต่ต้นท่งพุ้นอยู่ เกี่ยวเขตนี้เขตนี้ขึ้นพุ้นพี่น้อง หาต้นขามพุ้น กะเบามือยายแปไปหลายเติบพี่น้องเอ้ย ยายแปกะสิแล้วไวแน่ ส่วนลูกเขยกับพ่อเฒ่า
สูงบ่
ลูกเขยกับพ่อเฒ่าแก่ข้าว มื้อแลงผัวยายแปสิมานอนเฝ้าข้าว ลงมาทางพี้ข้าวบ่ค่อยหนาพี่น้อง
เออ โตเอาหลานเขา
เอาหลานเขาเด้
โตเฒ่าหัวหงอกดอกโพนกับบ่โตเอาหลาน
เออ เฒ่าบ่ได้เขาก็
เฒ่าข้างคอไปกับข้างร่ำเกลบ่มีกับไปฮ้องเขาไปนอนกับพ่อเฒ่า ในน้ำเด้
ตอนนี้ก็ 3 โมงสิ 4 โมงแล้วพี่น้อง ก็สิประมาณสิแล้วอีกอยู่
พี่น้อง
สิแล้วอีกอยู่
สิเลิกก็ได้บาดนี้ได้
ได้หลายเติบนะยายมื้อนี้ เอาอะไรยายแปเอ้ย เบาไปหลายเติบแหละ
เกี่ยวมื้อหนึ่งสองมื้อก็แล้วเพิ่นว่า
ห้วย คันเอาเต็มหมากอะลีก็จักมื้อ สามมื้อก็แล้ว
ไปเกี่ยวเบิดมื้อเด้ พ่อเฒ่ากับลูกเขยเป็นผู้มัด เป็นผู้มัดผู้แก่มึงอะ บ่ให้เขาเกี่ยวสองคนว่าซั่นซะ
บ่เท่ากันกับลูกเขยเงี่ยง ไหว ผัวอีสีน่ะเป็นพ่อเฒ่า ผัวยายเงี่ยงน่ะเป็นลูกเขย
ลูกเขยเงี่ยงพ่อเฒ่ากัน
ไหว คักปานหยังล่ะบ่
โอ้ ได้ใช้หญ้าใหม่แล้วได้ตั้งชื่อให้เพิ่นเนาะ ได้ให้เพิ่นก่อน
พ่อเฒ่ากันลูกเขยเงี่ยง
อันนี้ก็น้องลูกแปแม่โพสี
สีเป็นแม่
สีเป็นแม่แล้วดิ เอ้ย ลูกแปแม่โพสี มันตาอยากหัวเลยเนาะ
สวัสดีเด้อพี่น้อง
ลูกแปแม่โพสี
บ่หายยาวแต่หายนี่
สุดตาไปแล้วผม เออ
เออ พอดี
แถวนี้นะยาวกว่าหมู่แถวนี้นะ แต่มันสั้นลงทางพุ้น
แข็งกว่าหมู่อีกได้ดำ
ไฮ่นี่น่ะ
เออ แถวนี้แหละ
ข้าวถ้าสุกบ่เสมอกันเนาะ จักสุกแนวใด
ข้าวติดปาก
อยากเป็นข้าวขี้เหื่อนขี้กาก ตัวดำตัวแดงตัวพี่ช้างก็ถึกอยู่
อันนั้นเด้ ตัวข้าวอันนั้น ก้าน้อยนี่เนาะ
อันนี้
เออ ตัวอ่อนเอามาดำน่ะ ตัวเมื่อเอาก้ามาดำน่ะ
โอ้
เฮาก็ดำตะกร้า เฮาก็จะเกี่ยวน่ะ งามกว่านี้อยู่บ่ บ่แหละ มันก้าน้อยเด้ เฮาบ่ได้ไปเกี่ยวเลยนะ เขาจะดำใส่ก็บ่ได้ไปหรอก ก็สำคัญเลย
บ่าวแหล่เกี่ยวไวเนาะ เจาะหูหนูไปเป็นเหล็กเหง่งเหล็กเหง่ง
นุพนุผูก
โอ้ย ก็ยังว่า โทรมาบัดใจก็ยังว่าปันให้ผู้บ่าวกินได้เด้อว่า
เคยยายแป เคยหลายยายแป
โอ้โห โอ้ ผู้บ่าวอึดข้าวอึดน้ำบ่ ผู้บ่าวมันสิกินหลายๆ แต่ข้าวก็มาอึดอีกบ่
ได้ หลานไผเอ้ย เลี้ยงเอาเด้อ
คันว่านั่นน่ะก็เบิ่งเอาไผเอามันนั่นน่ะ คันว่านั่นน่ะ มึงมากินข้าวอยู่เฮือนติแหละ
มื้อนั้นมากินอยู่นี่
โอ้
เบิดปลาเฮาแล้วบ่จัก
ลาวบ่กล้ากินนำหมู่ที่ลาวตอนเด้ <laughs> ว่าสิบ่จักตับลาว
จริงเขาเว้าลิ้นเว้ย
ลาวตอนลาวบ่กล้ากินนำหมู่เด้ คันสิกินนำหมู่ก็ย้านหมู่แนม ลาวสิคุยวาบบ่ได้ก็ดิ แต่อยู่ผู้เดียวลาวไคแน่ ขาไก่ลาวก็กัดฉีกพวดโลด อิ่มบ่อิ่มก็สุดแล้วนะ กินกับมันนี่ก็พออยากแบ่งพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย กินนำกันสองคนนี่ก็แบ่ง กำจะมือไผมือมัน
มันเอาสามคำ ว่าจะนอนด้วย
เอาคือแท้นั่น เพิ่นกินขั่วไตไก่นำกันเนาะ บ่ต้องหยัง เพิ่นใส่หมวกตอนน่ะ แล้วก็จะมาก้มแนมเบิ่งบักแหล่จังซี่ แล้วยุบมันนำบักแหล่บ่ทันเนาะ ก็อีต้นแล้วอยู่บักแหล่ก็สวนวาบ สวนวาบแล้วก็มาก้มใส่หมวกแนมเบิ่งบักแหล่กิน
ระหว่างไปอย่างเงี้ย
ไปบ่ถามได้ยอดถ้วยแล่นปะลูกเขย
โอ้ยโน่เฮ้ย กินใส่ของกินหลายแล้วไปใจหน่อยบ่แซ่บได้ นี่อะไปไหน
โอ้เฉพาะชูจังได้เป็นเอื้อน้องกันเนาะซั่นน่ะกินกับกูกูแบ่งนะกูแบ่งแต่กับมือไผมือมันโลดเด้
แล้วไปนั่งก็ไปนั่งใกล้ๆซะ ที่สิยักเข้ามาที่เฒ่ายักเข้ามา โอ้ย
แบบว่าตะคอกเลยจุสินางฮอดถ้วยซะว่า เราจะมาใส่หมวกแนมแนมสีต่ำๆแล้วบ่ทันบักแหล่ โอ้ยไปซ้อนแล้วเจ้าพังก็ยังยอดถ้วยแล่น
โอ้ยยังยอดสวยแท้ จักกินตอนไหนแล้วไอ้จ๊ะ
กินตอนไปทางป่าเด้บ่จะบ่ทันมัน
ทำไมเอาเขามาส่งเนาะบูว่าเพิ่นกินข้าวแล้วแต่ แล้วเจอว่าเพิ่นยังเจอมากินข้าวแต่บ่ว่าส่งเบิดแล้วว่ะ ป้าก็ป้าตัวเดียว
พอยายเลิ่นก็เจอเทื่อนึงเลยเอิ้นหลายเทื่อมาเด้อมาเด้อก็กินก่อนหัวเล่ากูก็บ่คิดว่าเพิ่นสิ
เข้าไปบ้านเขา
บ่คิดว่าเพิ่นสิกินดับกินไวปานนั้นลาวอะอวยมาพอเบิดแหละ
ป่า
กูจะบ่ได้กิน <laughs> บักตายภาคมึงเอ้ยว่าซั่น
เฮาอยู่คนเดียวไม่ใหญ่เฮากะ
ยังล้างมือเอิ้นตามเทื่อยังล้างมืออยู่ว่าซั่น
ยังล่างอยู่บ่ ไม่ใหญ่เฮา
โอ้ยเราอะกูก็บ่คิดว่ามันสิกินไวปานนั้นเราอะ
พูดได้ล่ะ อืม
กูก็ล้างมือก็ว่าเฮ็ดอันนี้แล้วจะสิไปกินน้ำเพิ่น อวยล้างมืออวยกลับมาถามมันแนวกินเนี่ยเบิดแล้วเพราะว่า
ว่าล้างมือแล้วมาออก
อ้าวก็ ให้เขียนละจริงจังมื้อนี้ ก็ มันก็เกี่ยวเขาไว้ๆเนาะ ตัวแห่งไวเนย
ไว้บ่ไว้เอาก็ไว้แน่แล้วจังได๋ซ้ำ น้อย ตัดจุดจักจุดจักเงินมีไผยืน ก้มใส่ กะนั่งดอกกะนั่งเล็กน้อย คันในลงมือเกี่ยวมันสิมีไผยืน
แม่ไปแล้วจังว่าเกี่ยวเขารับจ้าง เกี่ยวเขาง่อยข้างหน้ากัน <laughs> มันก็ตัดงามเนาะบักยอดเนาะ เพียงกันไปหลองส่องอยู่
ไปจองดูหาเขามันบ่ได้เป็นตัดตัดได้มาตัดเป็นแต่
มันคือตัดงามอยู่ซะนะ
ว่าไปจองใกล้ๆบ่กว่า เขากับหญ้าเนี่ยหญ้าหลายตัว
ก็สิแม่นแล้ว เออมันตัดงามได้ ขนาดน่ะ หำมึงคือมาตัดงามแท้ คือตัดงามแท้ เลี้ยงละซ้อยอยู่เออ ขนาดน่ะ แม่ ก็งามอะไรมันตัด เพียงละซ้อยอยู่
มันเฮ็ดเป็น
โอ้ย10 เท่า ตัดงามอะลี
นอนกองกันไปเลย
ฮอดใช้หามหน้ามึงผู้ แม่นเบิดป้าโถ นี่พี่น้องเขามีไอ้แป้กับตอนนี้ลงมานี่นี่ เลี้ยนหนีสุดหันแล้วก็มาใส่ซ้ำไห้นี้เลยนี่ ก็ยังบลายไปละดอกพี่น้องเลย
มันก็ไปไว
แล้วแปรเกี่ยวก็อีกประมาณ2 มื้อ 2 มื้อ 3 มื้อพอดีเกี่ยวฐาน พอดีเกี่ยวฐาน หน้าถุงนั่นแล้วซุก พี่น้องคลิปนี้ก็ลาคลิปสำนี้ซะก่อน